ตัวเรียนหรอครับ มามาชื่อว่าตังกูเยอะ
เอออย่าไปตีมันบ่เป็นหยังหรอก อย่า
กูว่ากูเลยว่าตังมันสิเสียงกูว่ามันกินเงินบ่กูว่า เตะเตะเมียรวยเลยว่ะ ส่งให้
เพื่อนมาเดี๋ยวเมียงามเมียเมียจะเลิก
เขาบ่ได้ให้ตั้งเด้
นี่เขาเอาใหม่มาขำไว้
ตั้งเลยครับนี่
แม่นบ่แม่น
เอา
สถิติ
เมียกูตั้งได้จ้า
ทำ ทำเรือใหญ่ใช่เป็นอัน
มันจะไปค้ำหยังได
เรือเล็ก
มึงมึงมึง
กูบสั่งละเฮ้ย
มันตั้งมันในชีวิตมึง
โอ้ย เบิดแนวแล้วบ่แม่นไม่นี่น้อยมันจะไปค้ำหยังได
เฮ้ย เฮ้ย
แล้วหินเรียงมาตั้งตรงนั้น
ค้ำหินบักใหญ่
เฮ้ย
ของความมันคง
ไปนั่งรถบ่หรือไปนั่ง
เออ บ่เชื่อหรอกจะไปเฮ็ดหาเด่น
เจอแล้วสั่ง
เลี้ยงไว้คือเก่าหินน่ะ
เดี๋ยวเขาตั้งกันประจำ
กูลงมอง
พี่บอกแต่มันคง
เอ้ยกูกับมันพวกนี้
ตั้ง
โอ้
อ๋ออ๋อมันสีมึงเนี่ย
ตั้งหินน่ะมันคงซะบ่
แม่นะครับ
ครับครับครับ
ตั้งความ
นี่หยังไง
โคตรงาม
เจ๋งเจ๋ง
ไผล่ะพาว่า
เฮ้ย
สันติ
ไงไม่เจ็บเขาเลยเจ็บอีกเลยฮะ
ว้าไอ้บ้า
เย็น เย็นเย็น
เดี๋ยวคุณไปเบิ่งยาดมเว้ย
เฮ้ยๆๆอย่าอย่าไปเด่น
เอ้ยไปหน่อย
เดี๋ยวตกลงไปอีดีหันไปออกมา เด่นอย่างอื่น
เย็นมันเย็นนะครับ
เฮ้ยวัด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 
บาด
เอ้ยวัด
โอ้ยผมบ่จับดอก
บอกว่าเบิ่งเดี๋ยวผมจัดการเองมัน
มึงใจว่าพันมึงใจว่ามึงคงคง
โอ้ยพวกนี้พาดิ่งมาวัดตัวนี้
ผู้เขาก็จักบ่ครับ
พาดิ่งมาวัดอีตัวนี้
ครับผมว่าผมไปดอกผ้าพวกผมไม่ปีนเขาเขาหลุยพวก
สรุปว่าฉันนั้นดูไม่ดีทั้งที่เธอไม่ดูว่าท้ายเธอได้ดู เธอได้ดูรู้ดีว่าฉันเป็นอย่างไร
คนนี้
อ้าวครูครับ
เยี่ย
คุณน่ะเบิ่งเขาตั้งความมั่นคงเต็ม
ครับ ครับพี่ผมนอนเลยได้พูดครับ
บอกหากาหน่อยได้ดินเลย
โอ้ย
บอกหาหน่อยได้ดินเลยนี่แล้วก็หลังอยู่นี่ได้ดิน
โอ้ยโอ้ย
แต่ก็หวย
ครูครับ
จะมองนะรถเก๋ง
เก้าโมงตีสี่ผ่า
มามามาเฮ้ยหมากไอ้กินไหนได้มินก็อยากกินมินสมบูรณ์สมบูรณ์ไง
โอ้ยไอ้อีกแค่แปดนาที
เอา
ให้นอนนั่นถูก
เอาเฮ้ยไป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 ทา
ไปเอาไปไปกันดีกว่า
ป้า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 
เขาเอิ้นขึ้นรถล่ะ
ไปไป
โอ้ยป้ากูได้แล้วกูว่าทีนี้แล้ว
เอาว่ามันเงียบว่าลูกเหมือนกัน
กูว่ากูยังเนี่ย
เอาคุยอยู่กับเด็กยังเลยตั้งแต่ที่
แม่ครับ
โอ้ยยังไงกูอยู่ยังนั่งอยู่
เห็นก็หยุดเห็นก็หยุดเมารถเมื่อก็ผมดิ
เออ มึงยืนเป็นตัวประกันอยู่